สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะเจอฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโอ้ยหลายทัวร์นาเมนต์ครับ เอาคลิปนี้ก่อนก็แล้วกัน ไอพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อน นัดนี้ เดินทางเข้าสู่นัดที่ 36 37 แล้วครับ ก็อาทิตย์หน้าก็น่าจะ ปิดลีกปิดฤดูกาล เพื่อเข้าสู่ The Winner แล้วก็ใครจะตกชั้น แล้วก็เข้าสู่ฟุตบอลยุโรปยูโร 2004 ที่เยอรมันนะครับ ก็ใครเจอใคร เดี๋ยวแอด มาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ทีมแรกนะครับวันเสาร์เลยนะครับวันเสาร์ 18.30 คู่แรกเลยนะครับฟูลแลมนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการเก็บ 3 แต้มเพื่อไล่อาร์เซนอลอย่างขมักเขม้นเลยนะถ้าหากว่าชนะนัดนี้จะทิ้งความกดดันไปหาทีมปืนใหญ่เลยครับ ทีมปืนใหญ่จะลงเตะในวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนด้วย ตามทรงแล้วเสียเปรียบครับ อาร์เซนอลเสียเปรียบมากๆเลย อาจจะพลาดในนัดนี้ก็ได้แมนยูในผีเข้าผีออกนะครับ เมื่อวันก่อนนี่โดนถล่มไป 4-0 กลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดจะหน้าไหนใครก็ช่างครับ เขาไม่ยอมอยู่แล้วครับแมนยูเขาไม่ยอมอยู่แล้ว เพื่อกู้ศักดิ์ศรีกู้ 4-0 เข้าคืนอะไรประมาณนี้ แพ้คริสตัลพาเลซมา0-4แหม ก็เป็นความโชคร้ายของ เราปีศาจแดงนะครับผม แมนเชสเตอร์ ซิตี้เนี่ย ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 1 แต้มนะครับมี 82 คะแนนนะครับแข่ง 35 นัดชนะ 25 เสมอ 7 แพ้ 3 นะครับมี 83 ตามหลังอยู่ 1 คะแนน แล้วก็เตะน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่ 1 นัด นะครับ หากชนะนัดนี้นะครับหากชนะนัดนี้ ความกดดันหรืออะไรต่างๆนานา มันจะตกอยู่กับทีมเรา ปืนใหญ่ทันทีเลยครับ เพราะว่าแข่งเยอะกว่าแล้วก็จะถูกแซงไปอย่างชั่วคราวนะครับ ถูกแมนซีแซงไปอย่างชั่วคราวแต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ก่อนนะครับทีม เรือใบนะครับผม ส่วนฟูลแลมนะครับไม่มีอะไร น่าสนใจละเพราะว่าเตะยังไงก็อยู่ที่13 12 13 14อยู่อย่างนั้นแหละ ก็อาจจะหล่นไปบ้างอาจไปลงที่14ก็ช่างมันเพราะว่าไม่มีอะไรลุ้นแล้ว ก็เตะให้ครบตาม ทัวร์นาเมนต์ฤดูกาลนี้เท่านั้น สถิติของฟูลแลมก็ดูไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับก็ทรงนี้นะครับทีมจากงบประมาณประมาณนี้ทีมไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กประมาณไหน แข่ง 36 ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 16 นะครับ มีอยู่ 44 แต้มตามหลังวูฟอยู่ 2 แต้ม สถิติ 5 นัดหลังเนี่ยของฟูแล่มเนี่ย ชนะ 1 แพ้ 1 เอ้ยชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับมี 44 แต้ม อยู่ที่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับนั่นคือฟูแล่มนะครับเจ้าบ้าน คู่ที่ 2 นะครับ3ทุ่มตรงวันเสาร์ที่ 11 นะครับเอเวอร์ตันนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินต้อนรับการมาเยือนของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ไม่มีอะไรน่าลุ้นแล้วครับ รอดแล้วครับเอเวอร์ตันน่าจะรอดแล้วนะฮะถึงแม้จะโดนตัดแต้มโดนห้ำหันแพ้รวดแล้วก็สุดท้ายก็คือรอดครับ อยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับ ตามหลังคริสตัลพาเลซอยู่ประมาณ 6 แต้มนะครับ แข่ง 36 ชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 15 มีอยู่ 37 แต้มนะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับหนึ่งในนั้นก็ชนะลิเวอร์พูลด้วยนะครับอยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตกชั้นไปก่อนหน้านี้นานแล้วแหละ แข่ง 36 ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 26 นะครับ มี 16 แต้มอยู่บ๊วยตารางนะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหไม่เอาเลยครับ แพ้ 4 เสมอ 1 นะครับ ก็งบประมาณน้อยครับ ตัวนักเตะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปฟอร์มทีมมาใหม่อยู่ในแชมเปี้ยนชิพเนาะเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ก็ได้ นี่ก็เจ้าบ้านนะครับ เอ้ยนี่คือทีมเยือนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ต่อไปนะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมพบกับลูตันทาวน์นะครับ ขุนค้อนเนี่ย แม่ตอนแรกๆก็ทรงดีเหลือเกิน เอาไปเอามาเนี่ยอยู่ที่ 9 ของตารางละ ก็จะไม่ทันแมนยูจะไม่ทันเชลซีแล้วโดนแซงไปเรียบร้อยแล้ว แข่ง 36 ชนะ 13 เสมอ 10 แพ้ 13 นะครับ อยู่อันดับ 9 ของตาราง 49 แต้มนะครับ ตามหลังปีศาจแดง ประมาณ 6 แต้ม 7 แต้มอะไรประมาณนี้ครับ 6 แต้มนะครับ แล้วก็สถิติ5นัดหลังผมไม่ดีเลยครับแหม เดวิดมอยไม่ดีเลยครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ 49 แต้มอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ ส่วน ลูตันทาวน์ครับก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่ครับ ก็ อาทิตย์นี้เราจะได้รู้กันระหว่างฟอเรสต์ลูตันทาวน์แล้วก็เบิร์นลี่เนี่ยใครจะอยู่รอดใครจะไปนะครับ หนึ่งในนั้นน่ะลูตันทาวน์ยังอยู่ในพื้นที่โซนสีแดงอยู่ ตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ 3 คะแนนนะครับ มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ เดี๋ยวแอดต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย เพราะว่าลูตันทาวน์นี่แพ้มานะครับ เปลี่ยน เอ้ยเสมอมาถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วโอ้ขออภัยก็เสมอมานะครับ ก็ทำให้ลูตันทาวน์เนี่ย แข่ง5นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3นะมี 26 แต้มตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ 3 แต้มนะครับยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่ต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับลูตันทาวน์เนี่ย นัดนี้เลยครับต้องเก็บแต้มให้ได้เลยครับไม่งั้นลงไปแชมเปี้ยนชิพแน่นอนเลย คู่ต่อไปนะครับบอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับบอร์นมัธเนี่ยดีมาพักหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ยังดีต่อเนื่องอยู่ เพราะว่า แอดดูสถิติ 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ยังมีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ แข่ง 36 ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 14 ก็มีอยู่ 48 แต้มตามหลังเวสต์แฮมแค่ 1 แต้มนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็บอร์นมัธเตะให้ครบโปรแกรม นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่มีอะไรครับ รอดแล้วแหละฮะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโซนสีแดงแต่ว่าคะแนนมันห่างละ คะแนนมันห่างละแต่ยังไงก็ไม่ตกชั้นแล้วแหละฮะน่าจะแต้มขาดแล้วฮะ ก็เอาศักดิ์ศรีแล้วก็ เอา performance ก็แล้วกัน แข่ง 36 ชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 18 นะครับ 36 แต้ม ถ้าเทียบกับฤดูกาลก่อนโอ้โหไม่ดีเลยครับโทมัสแฟรงค์ไม่ดีเลย performance ตกนะครับ ก็ 5 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ตามหลังเอเวอร์ตันอยู่ 1 แต้มคือ 36 แต้มนะครับ มีอยู่ 10 อยู่ตารางอันดับที่ 16 นะครับ นี่คือเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับหมาป่าวูฟพบกับคริสตัลพาเลสนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับคู่นี้เตะให้ครบเท่านั้นเอง วูฟอยู่อันดับที่ 12 นะครับ ตามหลังไบรตันอยู่ 1 แต้มนะครับ แข่ง 36 ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ 16 นะครับ 46 แต้ม 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับส่วนคริสตัลพาเลสถึงจะแรงไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ เพราะว่าแรงมันต้องแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาฮะ ก็มีอยู่ 43 แต้มนะครับ ก็เป็นไฮไลท์นะครับในการตัดแต้มทีมใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นแมนยูนะครับเนี่ยเขาไฮไลท์มากเลยฤดูกาลหน้าเนี่ยแอดจะดูว่ายังจะแรงต่อเนื่องไหม แข่ง 36 ชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ 16 นะครับ มีอยู่ 43 แต้มนะครับ 5 นัดล่าสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ต้องวัดกันที่ ฤดูกาลหน้านะครับ นักเตะแบบแจ่มๆอะไรประมาณนี้แล้วมาเจอกันอีกทีนึงนะครับผม สำหรับคริสตัลพาเลสนะครับอยู่ลำดับที่ 14 ของตารางนะครับ คู่ต่อไปนะครับสเปอร์พบกับเบอร์ลี่ครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรกันว่าสเปอร์นี่เป็นไฮไลท์อยู่ ต้องชนะ <coughs> สามนัดที่เหลือนะครับ3 6 3 7 3 8อีก 3 นัดเนี่ยทำแต้มเพื่อแซงแอสตันวิลล่าแล้วก็ไปแช่งให้แอสตันวิลล่าแพ้นะครับ เนื่องจากว่าโอ้โหในรอบกี่ปีไม่รู้นะครับแพ้ 4 นัดรวดนะครับจากสถิติ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอไม่มีแล้วก็แพ้ 4 นัดรวดนะครับมี 60 แต้มตามหลังแอสตันวิลล่าที่เป็นที่ 4 อยู่ 7 คะแนนนะครับ ต้องไปแช่งให้แอสตันวิลล่าแพ้นะครับทั้งหมดเลยที่เหลือ 2 นัดเนี่ย แมตช์นี้แอสตันวิลล่าจะเจอลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็สเปอร์ต้องชนะนะครับแมตช์นี้แข่ง 35 ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 11 นะครับมี 60 แต้มนะครับอยู่ลำดับที่ 5 อยู่นะครับสเปอร์ เบอร์ลี่เพราะเบอร์ลี่ดูยังไงก็ แต่เบอร์ลี่ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับต้องแย่งชิง 2 นัดที่เหลือเนี่ย 6 แต้มแล้วก็ไปแช่งให้ฟอเรสต์แพ้รวดให้แพ้รวดนะครับถึงจะอยู่รอด เพราะว่าถ้าในลูตันทาวน์ฟอเรสต์เบอร์ลี่นี่แข่งกันอยู่ว่างั้นเนี่ยแข่งหนีโซนตกชั้น แข่ง 36 ชนะ 5 เสมอ 9 แพ้ 22 มีอยู่ 24 คะแนนนะครับตามหลังฟอเรสต์เลยก็แล้วกัน 5 แต้มนะครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับอยู่ลำดับที่ 19 ของตารางครับ นะครับฟอเรสต์เอ้ยเบอร์ลี่นะครับโอ้แล้วเจอสเปอร์ด้วย นิวคาสเซิลนะครับพบกับไบรตันนะครับ นิวคาสเซิลมีอะไรไหมเอ่ยไม่น่ามีอยู่ครับลุ้นเข้าถ้วยยุโรปอยู่แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะได้ไปเตะนะครับ อย่างน้อยๆก็ยูโรป้านะครับ แล้วดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังเหลืออยู่3แมตช์นะครับนิวคาสเซิลนะครับแข่ง35ชนะ17เสมอ5แพ้13มีอยู่56แต้มนะครับตามหลังสเปอร์อยู่4แต้มอยู่ลำดับที่6ของตารางนะครับ สถิติ5นัดล่าสุดโอ้ดีเลยครับชนะ4แพ้แค่1นะครับผม นั่นคือนิวคาสเซิลส่วนไบรตันไม่มีอะไรแล้วแหละไบรตันของเดซายี่ก็ฤดูกาลหน้าจะอยู่แหล่ไม่ไปแหล่หรือว่ายังไงก็ว่ากันไปนะมีข่าวแวบๆกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ลำดับที่11ของตารางก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาคงอยู่ได้เท่านี้แหละฮะ ก็แข่ง35ชนะ12เสมอ11แพ้12นะครับ47แต้มตามหลังบอร์นมัธอยู่1แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังสุดก็เพิ่งชนะมาเนี่ยนะครับชนะ1แพ้3เสมอ1นะครับนี่คือไบรตันนะครับ คู่ต่อไป Nottingham Forest พบกับเชลซี Forest นี่โอ ต้องชนะนะครับถ้าหากแพ้เชลซีก็มีสิทธิ์ตกชั้นนะครับเอากันตรงๆเลยนะครับ ของ Forest อยู่ลำดับที่17ครับเหนือลูตันทาวน์อยู่3แต้มนะครับ แข่ง36ชนะ8เสมอ9แพ้19นะครับ29คะแนนนะครับ ก็ไม่ต้องไปไล่เขาแล้วล่ะครับเบรนท์ฟอร์ดเอาอยู่ตัวเองให้รอดนะครับเอาให้มันถึง2นัดที่เหลือนี่เอาให้ได้สัก3แต้มนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ไปแช่งให้ลูตันทาวน์อะไรพวกนี้แพ้อะไรประมาณนี้ สถิติ5นัดล่าสุดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับนี่คือ Nottingham Forest นั่นมาเจอสเปอร์ Nottingham Forest ไม่เจอมาเจอเชลซีส่วนเชลซีนะครับฟอร์มร้อนแรงนะครับ ก็ นัดที่แล้วก็ถล่ม ไป 5-0 นะครับถล่มคู่ต่อสู้ไป 5-0 อยู่ลำดับที่7นะครับแซงแมนยูมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ยังแมนยูก็เกาะอยู่คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ลำดับที่7นะครับยังลุ้นถ้วยยุโรปอย่างน้อยคอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็ ยูโรป้านะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทียูโรป้าเขา2ทีมมั้งเดี๋ยวมีสิทธิ์อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มีสิทธิ์นะครับยูโรป้าอะไรเขา FA ครับนะครับแชมป์ไปด้วย เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า FA ครับนู่น31น่าจะเป็น31หรือ30แอดลงคลิปไว้อยู่ แข่ง35ชนะ15เสมอ9แพ้11นะครับมีอยู่54คะแนนนะครับอยู่ลำดับที่7ตามหลัง นิวคาสเซิลอยู่แค่2แต้มนะครับต้องการชัยชนะอย่างยิ่งยวดนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะเจอกับฟอเรสต์นะฮะแอดเชียร์นะครับนิวเซลซีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนิวเซลซี <laughs> จากลำดับที่11ขึ้นมาอยู่ลำดับที่7ละ สถิติ5นัดล่าสุดในโอเคเลยครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ น่ารักน่าลุ้นเชียวแหละ แมนยูไนเต็ดนะครับเนี่ยคู่บิ๊กแมตช์เลยพบกับอาร์เซนอลนะครับในวันอาทิตย์นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโหเพิ่งโดนถล่มมา4-0จากคริสตัลพาเลซบอลคนละส่งเลยนะเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ลำดับที่8นะครับแข่ง35ชนะ16เสมอ6แพ้13มีอยู่54คะแนนนะครับสถิติ5นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหออกแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับแต่โอกาสลุ้นสูงเพราะว่าถึงแม้ว่าจะพลาดก็ยังมี FA ครับต้องได้แชมป์นะครับต้องได้แชมป์ถึงจะได้ไปยูโรป้าหรือ อะไรก็ว่ากันไปหรืออะไรล่ะ UCL อะไรก็ว่ากันไปนะใช้สิทธิ์เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีครับแอดเกินไว้เฉยๆส่วน อาร์เซนอลโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้องการ3แต้มครับหลับหูหลับตามาขอ3แต้มไปก่อนไม่งั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แซงแน่นอนนะครับแข่ง36ชนะ26เสมอ5แพ้5นะครับมีอยู่83คะแนนนะครับสถิตินัด5นัดล่าสุดชนะ4แพ้1นะแพ้แอสตันวิลล่าเสียส่งน้อยหนึ่งแต่ว่ากลับมาได้ก็คือชนะรวด4นัดนะครับ เอาใจช่วยกับแฟนๆปืนใหญ่นะครับนี่คือในรอบ20ปีนะครับ แอดจำไม่ได้ว่าตอนที่ไร้พ่ายนะครับ แอดไปนอนกับภรรยาแล้วก็ลูกชาย คนโตนะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่20ปีที่แล้วนะ อยู่จังหวัดพะเยาเนี่ยไปทำงานก็ไปนอนโอ้โรงแรมหรูเพียงอะไรนะเพียงคำอะไรนี่แหละฮะ อยู่ที่จังหวัดพะเยาโอ้เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวครับเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวเชิญชวนนะครับเชิญชวนไปเที่ยวนะภาคเหนือเรา ภาคเหนือบ้านเรา นะครับผม คู่สุดท้ายแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลแอดบอกตรงนั้นแอดไม่ลุ้นอะไรละก็แอดแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ได้ก็เอาไม่ได้ก็เอาปล่อยให้เด็กๆลงไปเล่นเถอะ ไม่มีผลได้ผลเสียแล้วเพราะว่าดูตามทรงแมนซีเนี่ยเขาไม่ปล่อยแน่นะฮะเขาเจอกับฟูลแลมอย่างเงี้ย แล้วก็อาร์เซนอลเจอกับ ไอ้แมนยูเขาไม่ปล่อยหรอกก็ปล่อยให้เด็กๆลงไปเล่นนะฮะน่าจะเป็นเช่นนั้นแหละฮะแอดก็ไม่ดูถ่ายทอดสดแล้วมันช้ำใจ ก็ทำได้เท่านี้ จากกันกับเจเกนคอปก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวแอดจะมีคลิปสำหรับ เจเกนคอปอย่างน้อยก็เอาไว้ดูเองก็ได้ <laughs> แอดเชื่อนะครับ เขาบอกว่า วันสุดท้ายที่เจอวูฟเนี่ยขอให้ฝนตกน้ำตามันจะได้ไม่โชว์อะไรประมาณนี้ คือมันจะได้กลบเกลื่อนน้ำตาของเขาอะไรประมาณนี้แอดเข้าใจครับแอดเข้าใจความผูกพันนะเนาะความผูกพัน แต่ด้วยระยะเวลาแล้วก็ คำว่าไฟในการทำทีมมันหมดจริงๆนะครับ ดูสีหน้าสีตาแล้วก็ประมาณนี้ครับอยู่ลำดับที่3นะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่ง36ชนะ23เสมอ9แพ้4โอ้ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ ในฤดูกาลนี้มี78แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังไม่ขี้เหร่นะครับชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับ ตามหลังแมนซี่อยู่จ้ำอ้าวเลย 5-6 แต้มนะครับไม่ต้องไปไล่แล้วแหละฮะปล่อยให้เป็นตามเส้นทางของมันเถอะฮะ ส่วน คู่ต่อกรเจ้าบ้านคือแอสตันวิลล่าก็ แอสตันวิลล่านี่มีความหมายอยู่นะครับต้อง ต้องเก็บแต้มให้ได้ในนัดนี้เพื่อหนีสเปอร์นะครับอยู่ลำดับที่4นะครับมีอยู่67แต้มนะครับหากสเปอร์ชนะนัดนี้ เขาก็จะมา63ก็ยังมีสิทธิ์ไล่อยู่อะไรประมาณนี้ครับแอสตันวิลล่าแข่ง36ชนะ20เสมอ7แพ้9นะครับมีอยู่67แต้มนะครับ5นัดล่าสุดชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับอยู่ลำดับที่4ของตารางนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ UCL แอคคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะฮะส่วนตัวไม่น่าจะมีหาอะไร อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะพูดยืดยาวมาแล้ว ก็ตารางคะแนนอยู่ในท้ายคลิปนะครับแอดใส่ดนตรีไว้ประมาณ1นาทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ